สวัสดีครับคุณผู้ฟังที่รักครับ คอลัมน์อ่านเอาเรื่องนะครับซึ่งเขียนโดยผู้ที่ใช้นามปากกาว่าผักกาดหอมคอลัมน์นี้ก็ตีพิมพ์อยู่ในหนังสือพิมพ์ไทยโพสต์นะครับฉบับวันที่ยี่สิบสองเดือนพฤษภาคมปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ดนะครับ ให้ชื่อว่าเศรษฐา ชื่นบาน หมายความว่าอย่างไง เนื้อหาใจความเริ่มต้นเนี่ย ผักกาดหอมบอกว่าอย่างนี้ครับใช้คำว่า ปากกล้าขาสั่น ทำไมถึงใช้คำนี้ คืออย่างนี้ครับ ต้องเรียกว่าอยู่ในตำแหน่งรัฐมนตรีประจำสำนักนายกรัฐมนตรีอยู่ได้แค่สิบแปดวันเท่านั้นแหละครับยื่นใบลาออกไปซะแล้ว นี่แหละครับการตั้งทนายถุงขนมเป็นรัฐมนตรีเนี่ยสุดท้ายแล้วก็ต้องตัดแขนเพื่อรักษาชีวิต แต่ว่าจะรักษาชีวิตได้หรือไม่ได้เนี่ยอยู่ที่ศาลรัฐธรรมนูญนะครับเพราะอะไรเพราะความผิดเนี่ยสำเร็จไปแล้วนะครับ เมื่อวานนี้ครับช่วงสายๆวันที่ยี่สิบเอ็ดพฤษภาคม พิชิตชื่นบานรัฐมนตรีประจำสำนักนายกรัฐมนตรีหรือที่เรียกกันว่าทนายถุงขนมเนี่ย ให้สัมภาษณ์กับสื่อมวลชนเอาไว้ฟังแล้วใหญ่โตเหลือเกินนะครับฟังแล้วรู้สึกเสียวสันหลังแทนเหมือนกัน พิชิตบอกว่าอย่างนี้ คำตอบของการแก้วงจรอุบาทเนี่ยคุณไปคิดกันมาเลยใครก็ได้ ถ้าหากว่าผมลาออกและทุกอย่างจบผมจะทำให้พี่น้องทั้งประเทศ ผมพูดกลางแดดต่อหน้าพระสยามเทวาธิราชในองคาพยพของกระบวนการยุติธรรมและองคาพยพอื่นๆทั้งหลายทั้งปวงไปคิดมา โจทย์ที่เกิดวงจรอุบาทอย่างนี้ถ้าหากว่านายพิชิตลาออกแล้วจบปัญหาพร้อมที่จะลาออกทุกเมื่อ นี่เป็นคำพูดของพิชิตชื่นบานนะครับยังมีอีกครับ พิชิตบอกว่าประเด็นในศาลฎีกาไปดูเถอะครับถ้ามีตรงไหนระบุว่าผมไปหิ้วถุงเงินสองล้านบาทเนี่ยผมลาออกวันนี้เลยนะครับไม่ต้องรอให้ศาลรัฐธรรมนูญวินิจฉัย คนที่มาว่ากล่าวผมว่าเป็นทนายถุงเงินสองล้านเนี่ยพูดกันอย่างคนไร้สติไม่มีเหตุไม่มีผลในประเทศไทยเราใช้ระบบประมวลกฎหมายถ้าไม่มีกฎหมายบัญญัติให้มีอำนาจก็ไม่มีอำนาจนะครับ นี่คือคำพูดของพิชิตชื่นบานรัฐมนตรีประจำสำนักนายกรัฐมนตรี พูดเอาไว้ก่อนเที่ยงนะครับ แต่พอบ่ายแก่ๆเนี่ยก็พิชิตคนเดียวกันนี่แหละครับไขก๊อกลาออกจากตำแหน่งรัฐมนตรีประจำสำนักนายกรัฐมนตรีเรียบร้อย เหตุผลที่ลาออกคืออะไร ลาออกเพราะไม่อยากจะให้กระทบไปถึงตัวนายกรัฐมนตรีเศรษฐา ส่วนตัวของพิชิตเองเนี่ยบอกว่าหลังจากนี้จะไปทำนุบำรุงพระพุทธศาสนาสืบต่อไปจนกว่าชีวิตจะหาไม่สาธุ สรุปคืออะไรครับ สรุปคือพิชิตเนี่ยไม่ได้ออกเพราะได้คำตอบเรื่องการแก้วงจรอุบาทอย่างที่พิชิตพูดเอาไว้นะครับหรือว่าเรื่องถุงขนมอะไรนั้นก็ไม่ใช่เหมือนกัน หากแต่จำเป็นจะต้องเสียสละลาออกเพื่อให้นายกรัฐมนตรีเศรษฐาเนี่ยแก้ปัญหาความยากจน แก้ปัญหาความเหลื่อมล้ำรวมทั้งแก้ปัญหาปากท้องแก้ปัญหาเศรษฐกิจและก็แก้ปัญหาสังคมให้นายกอยู่ต่อไป แต่ทีนี้มันมีประเด็นครับ ประเด็นคือเรื่องของถุงขนมที่คนอย่างพิชิตอ้างเอาไว้เนี่ยนะครับมันมีเรื่องที่จะต้องขยายความกันเพิ่มเติม พิชิตใช้คำพูดว่าไม่ได้หิ้วถุงเงินสองล้านพวกที่โจมตีเขาเนี่ยเป็นคนที่ไร้สติเป็นคนที่ไม่มีเหตุผลเพราะเขาอ้างว่าเขาไม่ได้หิ้วถุงเงิน พิสูจน์ไม่ยากหรอกครับเรื่องนี้ พิชิต ไม่ได้หิ้วถุงเงินจริงไหมจริงครับ พิชิตไม่ได้หิ้วเองหรอกครับแต่ แต่ทีมทนายความที่ไปด้วยกันนี่สิครับเป็นคนถือถุงที่ว่านี้ซึ่งรายละเอียดทั้งหมดเนี่ยปรากฏอยู่ในคำสั่งศาลฎีกาคดีละเมิดอำนาจศาลนะครับ คดีนี้พิชิตชื่นบานเป็นผู้ถูกกล่าวหาที่หนึ่ง มีนางสาวสุภศรีศรีสวัสดิ์เป็นผู้ถูกกล่าวหาที่สอง มีนายธนาตันสิริเป็นผู้ถูกกล่าวหาที่สาม คำสั่งศาลเนี่ยปรากฏถ้อยความเอาไว้ดังต่อไปนี้ครับ จากการสอบถามเจ้าหน้าที่ ได้ความว่าก่อนที่พันตำรวจโททักษิณจะเดินทางมาถึงแผนกคดีอาญาของผู้ดำรงตำแหน่งทางการเมืองในศาลฎีกา มีคณะทนายความของพันตำรวจโททักษิณมาเตรียมคดี และเสมียนทนายได้มาพบหม่อมหลวงธิติพงษ์ชมพูนทเจ้าหน้าที่ในแผนกคดีอาญาของผู้ดำรงตำแหน่งทางการเมืองในศาลฎีกา แล้วก็มาแจ้งว่านายพิชิตชื่นบานทนายความต้องการพบ เมื่อหม่อมหลวงธิติพงษ์ไปพบก็มีนายธนาตันสิริซึ่งเป็นผู้ติดตามคณะทนายความเนี่ยส่งถุงกระดาษให้แล้วก็พูดว่าเจ้าหน้าที่เหนื่อยก็เลยซื้อของมาฝากให้ไปแบ่งกัน ปัญหาที่จะต้องวินิจฉัยประการต่อไปมีว่าผู้ถูกกล่าวหาที่หนึ่งและผู้ถูกกล่าวหาที่สองร่วมรู้เห็นหรือให้ความร่วมมือในการกระทำความผิดของผู้ถูกกล่าวหาที่สามหรือไม่ ปัญหานี้ได้ความจากหม่อมหลวงธิติพงศ์ว่าผู้ถูกกล่าวหาที่หนึ่งเป็นทนายความให้แก่พันตำรวจโททักษิณชินวัตรและคุณหญิงพจมานชินวัตรจำเลยที่หนึ่งและจำเลยที่สองตามลำดับ ในคดีหมายเลขแดงที่ออ่างมม้า หนึ่งทับสองพันห้าร้อยห้าสิบ โดยมีผู้ถูกกล่าวหาที่สองเป็นเสมียนทนายและเป็นเลขานุการส่วนตัวของผู้ถูกกล่าวหาที่หนึ่ง และผู้ถูกกล่าวหาที่สามเป็นผู้ติดตามพันตำรวจโททักษิณ ผู้ถูกกล่าวหาทั้งสาม จะมาศาลกับพันตำรวจโททักษิณและคุณหญิงพจมานทุกครั้งซึ่งข้อเท็จจริงในส่วนนี้ ผู้ถูกกล่าวหาทั้งสามก็นำสืบเจือสมกับพยานฝ่ายผู้ถูกกล่าวหาว่าผู้ถูกกล่าวหาที่สามเป็นผู้ประสานงานระหว่างพันตำรวจโททักษิณกับคุณหญิงพจมานกับฝ่ายทนายความซึ่งก็คือผู้ถูกกล่าวหาที่หนึ่ง และผู้ถูกกล่าวหาที่สองกับเจ้าหน้าที่ศาล ทั้งข้อเท็จจริงที่ได้จากพยานฝ่ายผู้ถูกกล่าวหาทั้งสามก็ปรากฏว่าผู้ถูกกล่าวหาทั้งสามมีการพูดคุยและประสานงานกันตลอดเวลา ขณะอยู่ที่ศาลฎีกา การกระทำของผู้ถูกกล่าวหาที่สามเกี่ยวกับคดี จึงอยู่ในความรู้เห็นของผู้ถูกกล่าวหาที่หนึ่งและผู้ถูกกล่าวหาที่สองด้วยถือได้ว่าเป็นคณะทำงานเดียวกัน ดังจะเห็นได้จากผู้ถูกกล่าวหาที่สามสั่งให้ผู้ถูกกล่าวหาที่สองไปตามหม่อมหลวงธิติพงศ์ไปพบที่ห้องพักทนายความ ทั้งๆที่ในขณะนั้นเนี่ย ผู้ถูกกล่าวหาที่สามห่างออกไปเพียงหนึ่งวาเท่านั้น ผู้ถูกกล่าวหาที่หนึ่งและผู้ถูกกล่าวหาที่สองต่างก็เห็นหม่อมหลวงธิติพงศ์เดินถือถุงกระดาษออกมาจากห้อง วิสัยของคนที่ทำงานร่วมกันใกล้ชิดเช่นผู้ถูกกล่าวหาทั้งสามย่อม จะต้องมีการถามไถ่ หรือไม่ก็ต้องบอกกล่าวให้รู้กันว่าจะนำช็อกโกแลตมาให้เจ้าหน้าที่ศาลโดยไม่จำเป็นต้องมีการปิดบังเกิดขึ้น ผู้ถูกกล่าวหาที่หนึ่งเป็นหัวหน้าคณะทนายความของพันตำรวจโททักษิณและคุณหญิงพจมาน การกระทำของผู้ถูกกล่าวหาที่สามดังกล่าวจึงเป็นเรื่องร้ายแรงซึ่งนอกจากจะก่อให้เกิดความเสียหายแก่รูปคดีของพันตำรวจโททักษิณและคุณหญิงพจมานแล้ว ยังเป็นเรื่องกระทบกระเทือนต่อวิชาชีพของผู้ถูกกล่าวหาที่หนึ่งเองด้วย แทนที่ผู้ถูกกล่าวหาที่หนึ่งจะซักไซ้ไล่เลียงถึงเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นเพื่อให้เกิดความชัดเจนแล้วดำเนินการแก้ไขนำสิ่งของที่ถูกต้องมามอบให้หรือนำถุงทั้งสองใบไปแสดงในทันทีหรือตำหนิผู้ถูกกล่าวหาที่สามเกี่ยวกับเรื่องดังกล่าว แต่ผู้ถูกกล่าวหาที่หนึ่งก็หาได้กระทำไม่ ผู้ถูกกล่าวหาที่หนึ่งกลับโทรศัพท์ไปขอโทษแล้วปรับความเข้าใจกับหม่อมหลวงธิติพงศ์ตามที่ผู้ถูกกล่าวหาที่สามร้องขอพร้อมทั้งสอบถามความคืบหน้าเกี่ยวกับกรณีดังกล่าว พฤติการของผู้ถูกกล่าวหาที่หนึ่งดังแสดงให้เห็นชัดแจ้ง ว่าผู้ถูกกล่าวหาที่หนึ่งมีส่วนรู้เห็นในการกระทำความผิดของผู้ถูกกล่าวหาที่สามในลักษณะเป็นตัวการร่วมกัน ส่วนผู้ถูกกล่าวหาที่สองแม้ขณะเกิดเหตุเป็นเพียงเสมียนทนายแต่ก็เป็นทนายความในสำนักงานของผู้ถูกกล่าวหาที่หนึ่งมาก่อน ทั้งยังเป็นผู้ประสานงานให้หม่อมหลวงธิติพงศ์ไปพบกับผู้ถูกกล่าวหาที่สาม และเมื่อผู้กล่าวหาสั่งให้คืนถุงบรรจุเงินให้แก่ผู้ถูกกล่าวหาที่สาม ผู้ถูกกล่าวหาที่สองก็ยังไปเรียกผู้ถูกกล่าวหาที่สามมารับถุงคืนไป นอกจากนี้ผู้ถูกกล่าวหาที่สองยังรออยู่บริเวณเคาน์เตอร์แผนกรับฟ้องและห้องพักทนายความที่เกิดเหตุตลอดเวลา ลักษณะของการกระทำดังกล่าว ถือได้ว่าผู้ถูกกล่าวหาที่สองมีส่วนรู้เห็นในการกระทำของผู้ถูกกล่าวหาที่สามพฤติการของผู้ถูกกล่าวหาทั้งสามดังกล่าวจึงเป็นการร่วมกันและแบ่งหน้าที่กันทำฟังได้ว่าเป็นตัวการร่วมกัน นี่แหละครับ นี่คือส่วนหนึ่งในคำพิพากษาของศาล ผักกาดหอมบอกว่าถ้าพูดกันแบบภาษาชาวบ้านชาวบ้านเนี่ยนะครับพูดง่ายๆเลยคือทำงานเป็นทีมนะครับ ทำงานเป็นทีม เพราะฉะนั้น พิชิตแม้ว่าจะไม่ได้เป็นผู้ที่ ถือถุงขนมขึ้นไปในศาลด้วยตัวเองก็จริงแต่พิชิตมีส่วนรู้เห็นเพราะทำงานเป็นทีม ถ้าคนที่พูดถึงถุงขนมสองล้าน ไร้สติแล้วล่ะก็ศาลก็คงจะไร้สติด้วยสิครับพิชิตครับ